สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกับ 344 เทพปานีครับ เอ้ย ตัวแรง ตัวแรง ไปไม่ไปครับ อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ไม่อยู่ครับ เรียบร้อย <laughs> บ่ตีนครับ จบข่าวครับ เรียบร้อยครับ เจ้า 344 เทพปานีครับ อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเอารถไถ เอารถคีบมาดึงซอยครับเพื่อนๆ นี่ กำลังมาครับ 344 เทพปานีครับ โอ้ ขี่ดันดากครับ ดันดากครับ ดันดาก อ่ะ หนึ่ง สอง ไป มาแล้วครับ มาแล้วครับ อยู่บ่อยู่ <laughs> เรียบร้อย สวยงามครับ พอ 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 ฮะ